ผมไปเจอลำของทางคุณที่เขาส่งต้นพันธุ์มาให้เรานะที่อยู่พัทลุงมันจะใหญ่กว่านี้เยอะ ใหญ่กว่านี้เยอะนี่รุ่นรุ่นนี้นะนี่นี่นี่รุ่นรุ่นนี้ที่เห็นนะแต่ของเราเนี่ยมันเอาขนาดจิ๋วมาก็ให้เห็นนี่มันอ่อนนะแต่อะไรรู้ไหมมาดูนี่มาดูนี่ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้จะพาไปชมเรื่องของการขุดไผ่ผากลายพัทลุงหรืออีกชื่อหนึ่งบางคนเนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้บางทีบางที่เรียกไผ่หางกระรอก พอดีมีมีท่านหนึ่งสนใจผมก็เลยว่าเออผมก็ไม่เคยทำไว้เลยนะจะขุดให้เขานะแต่ก็เลยคิดไปคิดมาเอาทำทำคลิปดีกว่าไปไปชมกัน ลายมันอยู่มุมนี้จ้ะ นี่เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับลายโอ้โหมันจะชัดไหมเนี่ย ลายมันไม่ค่อยเห็นเลยที เอาลองดูลำไปก่อนนะดูลายไปก่อนนะจริงๆลำโตนะครับแต่อันนี้เราไปปลูกไว้เนี่ยมันยังไม่ค่อยอ่าเขาเรียกว่ายังไม่เต็มฟอร์มยังไม่เต็มรูปนะเดี๋ยวจะมองว่าเอ๊ะตัวนี้เล็กไม่จริงไม่เล็กอะใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ ใหญ่ครับ อ่า นี่นะอ่านี่เดี๋ยวผมเอาอันนี้ได้ โอ้ อ่านี่ได้ครับไปดูลำแห้งด้วยลำแห้งเรามีแล้ว นะ อ่าอันนี้ก็คือขุดเง่าผมลองตอนไว้ไม่ค่อยออกไม่ออกดีกว่าไม่ใช่ไม่ค่อยออกตอนนี้ยังไม่ออกแต่มันก็คือประเด็นของเราคือพื้นที่มันน้อยผมปลูกในร่มๆไง เดี๋ยวเอาขุดดีกว่า อ่านี่ก็ อันนี้เห็นมันเล็กก็ใช้เสียมพิเศษนะ <laughs> เสียมน้อย เสียมน้อยๆอ่าตรงไหนตามันเนาะ ตาอยู่มุมนี้มุมนี้มุมนี้ให้ตามันอยู่มุมไหน อันนี้ตอนไม่ออกอืมแปลกเนาะ ตัวนี้ตอนไม่ออก เดี๋ยวต้องต้องสู้กับมัน เรื่องการตอน เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่เวลาแห้งแล้วมันลำมันสวย นะครับแล้วหนาดูด้วย แล้วมีลำแห้งเหลืออยู่ครับ ลำแห้งเรามีอยู่เดี๋ยวจะให้ดูด้วยนะครับ อ่าตรงนี้แล้วแกนมันเจอแล้ว ว้าว นี่ผิด เฮ้ เฮ้ นี่ ได้สักหนึ่งนะมาดูแสง เดี๋ยวเราลากไปลากไปให้ดูแสงด้วยพอละจะไปปลูกก็ค่อยว่าอีกที นี่ดูความหนาเนี่ยดูตรงโคนหน่อยดิ คุณมาลองดูตรงโคนหนานี่ นี่ดูความหนา ลำใหญ่นะครับแต่ไอ้ไอ้นี่คือเราต้องบอกเลยว่าหนาดีด้วย อ่ามาดูครับ เอาลากไป เอ๊ะไม่ออก เดี๋ยวเราไปแต่งอีกทีนึง อ่าเดี๋ยวเราไปดูตะลำลำตัวต้นพันธุ์นะครับหลังจากที่เราขุดมาแล้วชำประมาณสี่วัน สี่วันนะ สี่วันเนาะลองดูดิเอออันนี้ดีอย่างหนึ่งตาเนี่ยดูดิครับดูตามันมีตามีปูดดีนี่นี่ นี่อ่าสภาพนี้คือไม่ตายแล้ว แต่ว่ารอถ้าจะให้มันนะก็ต้องแตกอีกหน่อยหนึ่งเพราะเพิ่งทำนี่นี่ปูตาเริ่มปูดแล้วครับ นะครับแล้วมาดูความหนานี่มาดูมุมนี้ค่อนข้างหนาผมชอบตรงเรื่องหนา แล้วมาดูแม่มันนะที่มันเล็กๆนะจริงๆลำมันใหญ่กว่านี้นะผมไปเจอลำของทางคุณที่เขาส่งต้นพันธุ์มาให้เรานะที่อยู่พัทลุงมันจะใหญ่กว่านี้เยอะ ใหญ่กว่านี้เยอะนี่รุ่นรุ่นนี้นะนี่นี่นี่รุ่นรุ่นนี้ที่เห็นนะแต่ของเราเนี่ยมันเอาขนาดจิ๋วมาก็ให้เห็นนี่มันอ่อนนะแต่อะไรรู้ไหมมาดูนี่มาดูนี่มาดูนะ คือมันหนา แต่ตรงนี้แตกซะหน่อยถ้าไม่งั้นเสียงมันจะเพาะกว่านี้หน่อยมันแตกนะนี่ดูลายเขานะนี่ ลาย นะอันนี้เอาน้ำน้ำล้างเพื่อให้มันชัดนะ นะดูลายของเขามันก็ลายแปลกๆดีนะ มันจะชัดกว่านี้ครับถ้าเกิดมาแก่อันนี้มันยังอ่อน อันนี้คือ ลายพัทลุงหรือบางคนเรียกลายหางกระรอกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ